สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Kimmy TV กับผมนะครับ KimmYKuNG เราจะพบกันนี้นะครับเป็นประจำในช่วงของทิ้งท้ายรายการนะครับ ก็วันนี้นะครับก็กลับมาในรอบ 1 เดือนนะครับ ที่เราห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าตัวพิธีกรนั้นติดภารกิจหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งเรื่องเรียน เรื่อง การงานบ้าง เรื่องการเล่นการแชทอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่พอสมควรในช่วงนี้นะครับ ก็พอมีเวลาว่างก็ได้กลับมาทำ หน้าที่พิธีกรของรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ในหลาย ๆ ตอนที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะพูดเกี่ยวกับวงการการ์ตูนบ้าง วงการเกมบ้าง แต่เราลืมพูดในส่วนของเรื่องวงการเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ สารสนเทศ รวมไปถึงสื่อที่เข้าถึงผู้คนได้ง่ายที่สุดนั่นก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะขอหยิบยกถึง สิ่งที่เป็นที่ฮอตฮิตกันในอินเทอร์เน็ตตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ เว็บ Twitter หลายคนสงสัยนะครับว่า Twitter มันคืออะไร นะครับ ผมขอสรุปในความคิดของผมแบบง่ายๆเลยนะครับ Twitter ก็คือการพูดคุยกัน เป็นการตอบปัญหากัน คล้ายๆกับการคุย MSN คล้ายๆกับการคุยอีเมล อะไรอย่างนี้ คล้ายๆกันเลยครับ เพียงแต่ว่ามันต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรงที่ว่าบุคคลคนหนึ่ง เราต้องการที่จะสื่อสารกับใครสักคน ซึ่งบุคคลคนนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนคุณ แต่อาจจะเป็นคนอื่นที่เราอยากจะรู้จักเขาอยากจะอะไรเขา ซึ่งคนนั้นเขาต้องเล่น Twitter ด้วยนะครับ นั่นก็คืออย่างเช่น เราต้องการที่จะติดตามดาราท่านหนึ่ง และดาราท่านนี้เรารู้ว่าเขาเล่น Twitter เขา member อะไร เราก็เข้าไปสมัครใน Twitter กันก่อนนะครับ เป็นการสมัครฟรีนะครับ ใช้อีเมลทั่วไปก็ได้ สมัครเสร็จปุ๊บ เราอยากจะติดตามเขาว่าเขาทำอะไรเขาอะไรยังไงที่ไหนเขาพิมพ์อะไรมา เราก็จะรู้หมดด้วยการกด follow ติดตามเข้าไปนั่นเอง พอเรากด follow เสร็จแล้วเนี่ย ทุกอย่างที่เขาต้องการจะพิมพ์ต้องการจะเสนอ คนนั้นข้อความเขาก็จะขึ้นมาปรากฏมาปรากฏมาต่างๆ เช่น ดารา A เขากำลังจะบอกว่าตอนนี้เขากินข้าวอยู่ที่นี่ เขาก็จะพิมพ์มาอย่างนี้ เราก็เห็นว่าเขาพิมพ์มาอย่างนี้ ที่สำคัญคือเราเป็น follower หรือผู้ติดตามเขา เราสามารถ รับรู้เท่านั้นยังไม่พอ เรายังสามารถพูดคุยกับเขาได้ด้วย โดยการ retweet การตอบกลับนั่นเอง ซึ่งในแง่นี้ค่อนข้างที่จะดี แต่ในเชิงธุรกิจนั้น ดียิ่งกว่า นั่นก็คือการโปรโมทสินค้า หรือโปรโมทกิจการที่สำคัญของตัวเอง นะครับ เช่น เขามา follow เรา เขาก็ติดตามว่าเราทำอะไรยังไง เรามีความสนใจยังไง พอเขาเห็นว่าเป็นแนวกลุ่มคนของเขา เป็นกลุ่มเป้าหมายของเขา เขาก็ต้องทำการให้เรา follow กลับนะครับ พอเรา follow กลับปุ๊บ เขาก็สามารถโปรโมทสินค้าอะไรต่างๆให้กับเขาได้สม่ำเสมอ ซึ่งนอกจากธุรกิจนี้ยังรวมไปถึงข่าวสารบ้านเมืองต่างๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทั้งนักการเมือง ดารา นักแสดง นักข่าว รวมไปถึงบุคคลต่างๆในแวดวงอื่นๆมากมาย ก็ต่างเล่น Twitter กันเพื่อในส่วนนี้เป็นสำคัญด้วย แต่ สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือการเผยแพร่สื่อสารข่าวสารในข้อความเพียง 140 ตัวอักษรนี้ ทำเพื่อให้ผู้คนได้เห็นถึงการพูดคุยกัน อย่างมีสาระและมีเหตุผลครับ เอาละครับ ก็ขอจบบทสรุป Twitter ใครๆเขาก็เล่นกันนะครับ ในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปเราก็จะมี ปรัชญาวิชามีดหรือสุภาษิตแบบ KimmYKuNG นะครับ มาให้ได้อ่านกัน ก็จะดีร้ายขนาดไหนก็ต้องไปติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้รายการ Kimmy TV กับผมนะครับ KimmYKuNG ก็คงต้องขอลากันไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ปรัชญาวิชามีด อินเทอร์เน็ตสามารถเข้าถึงผู้คนได้มากมายทั่วโลก แต่ไม่สามารถเข้าถึงจิตใจคนได้ แม้แต่คนเดียว